สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ธรรมกาล เมื่อกาลเวลาสอนสัจธรรมให้แก่เรา สวัสดีครับ วันนี้ธรรมกาลจะมาคุยเรื่องของ นวล นวลนี่เป็นผู้หญิงที่ ถูกนำพาด้วยความอิจฉา นวลอิจฉาใคร นวลอิจฉารุ้ง ทุกครั้งที่นวลเห็นรุ้ง หัวใจของเธอก็เหมือนถูกแทงไปด้วย เข็มลอยๆเล่ม รุ้งก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ความสำเร็จของรุ้งหน้าที่การงาน ที่ก้าวหน้า รอยยิ้มที่สดใส แม้กระทั่งเสื้อผ้าที่ดูดี ทุกอย่างก็เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะสุมไฟริษยาในอกของนวล ให้ลุกโชน นวลเองมีชีวิตที่ดีพอสมควร มีงานประจำที่มั่นคง มีเพื่อนฝูง แต่ความดีงามทั้งหมดเหล่านั้นได้ซีดจางลงไปทันทีเมื่อ เงาของรุ้งปรากฏ ทำไมต้องเป็นรุ้ง เสียงในใจของเธอกรีดร้อง ทำไมเธอถึงได้ทุกอย่างที่ฉันอยากมี ทั้งที่ฉัน ก็พยายามหนักไม่แพ้กัน ความคิดเหล่านั้นกัดกินเธอทุกวัน แผดเผาจิตใจของเธอจนนอนไม่หลับ แม้กระทั่งความสุขเล็กๆน้อยๆที่เคยมีก็ถูกข่ม ให้มันไม่มีความรู้สึกใดๆ ก็ถูกความขมขื่นเคลือบคลุมจนไร้รสชาติ วันหนึ่ง ข่าวการที่รุ้งได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นประจำปี พร้อมกับตำแหน่งที่สูงขึ้น ก็ทำให้ความอิจฉาของนวลพุ่งขึ้นถึงขีดสุด เธอหลบไปร้องไห้ในห้องน้ำ มองตัวเองในกระจก แววตาว่างเปล่า ฉันเป็นอะไรไปแล้ว เธอกระซิบถามตัวเอง ใบหน้าหมองคล้ำ ดวงตาแดงก่ำ เธอไม่รู้จักตัวเองอีกต่อไป คนที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน รอยยิ้มได้หายไปแล้ว เหลือเพียงคนที่ถูกขังในกรง ของความขมขื่น ด้วยความสิ้นหวังนวลตัดสินใจไปวัด ไม่ใช่ไปขอพร แต่เพื่อค้นหาความสงบ ที่นั่นเธอได้พบกับ หลวงตาสมจิต ตาได้อธิบายถึงหลักธรรมเรื่องของความมุทิตา หรือความยินดีในความสุขของผู้อื่น ลองพิจารณานะลูก ไฟริษยานั้นมันแผดเผาใครก่อน รุ้งรู้สึกร้อนไหม มันเผาในใจลูกจนไหม้เกรียมอยู่คนเดียว คำพูดนั้นแทงใจนวลอย่างจัง ใช่แล้ว รุ้งไม่เคยรับรู้ถึงไฟริษยาของเธอ มีแต่นวลเท่านั้นที่รู้สึกเจ็บปวด หลวงตาสอนเธอต่อ มนุษย์เรามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่เส้นทางชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เปรียบเทียบตัวเองในวันนี้ก็พอ ว่าเราในวันนี้ดีกว่าเมื่อวานหรือยัง แค่นั้นก็พอแล้ว นวลเริ่มฝึกฝน แรกๆมันยากมาก ทุกครั้งที่เห็นรุ้ง และได้ยินข่าวของรุ้ง ความอิจฉาก็ผุดขึ้นมาทันที แต่คราวนี้ เธอไม่ปล่อยให้มันครอบงำ เธอหายใจเข้าลึกๆ พยายามมองรุ้งด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่เป็นกลาง และท้ายที่สุด เธอก็ลองส่งความปรารถนาดีเล็กๆน้อยๆให้รุ้งในใจ ขอให้รุ้งจงมีความสุข เธอพูดในใจซ้ำๆ มันไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงในชั่วเวลาข้ามคืน มีหลายครั้งที่เธอรู้สึกท้อแท้ แต่ทุกครั้งที่เธอสามารถปล่อยวางความอิจฉาริษยาลงได้เพียงชั่วขณะ เธอก็รู้สึกเหมือนได้ปลดโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นออกจากตัวเอง ทีละห่วง ทีละห่วง เธอเริ่มเห็นความสวยงามในงานของตัวเอง เห็นความจริงใจในมิตรภาพ และเห็นคุณค่าในสิ่งที่เธอมี วันหนึ่ง นวลเดินสวนกับรุ้งที่หน้าลิฟต์ รุ้งก็ยิ้มให้เธอตามปกติ ในวินาทีนั้น นวลก็ยิ้มตอบไปอย่างจริงใจ โดยที่ในใจไม่มีความรู้สึกขมขื่นหลงเหลืออยู่เลย เธอตระหนักว่าความสำเร็จของรุ้งไม่ได้ทำให้เธอด้อยค่าลง การยินดีกับคนอื่นก็ไม่ได้ทำให้เธอต้องสูญเสียอะไรไปเลย ตรงกันข้าม มันกลับทำให้เธอรู้สึกโล่งและเบาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอได้อิสรภาพกลับคืนมา อิสรภาพจากการถูกกักขังในกรงที่เธอสร้างเอาไว้เอง ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่กับการที่ใคร จะดีหรือไม่ดีไปกว่าเรา แต่การ ที่เรา เลิกเปรียบเทียบกับใคร แล้วกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง คุณผู้ฟังครับ ความอิจฉาเนี่ย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ แต่คนที่อิจฉาไม่รู้หรอกว่า เขาได้มองข้างหลังคนที่มีความสำเร็จ หยุดสนใจเรื่องความสำเร็จของคนอื่น จงมาตั้งมั่น ในความตั้งใจของตนเอง เพื่อให้สำเร็จ ในแนวทางของคนตนเองเถิด ด้วยความปรารถนาดีจากธรรมกาลครับ